โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมนะในวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันศุกร์ที่29เมษายนเลยแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้อง SA Game นะครับผมนะพร้อมกับสูตรจดแต้มนะครับ6ตัวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะคุณผู้ชมว่าสูตรของเราเนี่ยสามารถใช้ได้กับ SA Game ได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยใช้แต่แบบว่าของเซ็กซี่ อย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาทดสอบนะครับผมนะใช้ให้ดูเลยนะครับผมนะว่า เราใช้สูตรตัวนี้เนี่ยกับค่าย SA Game ได้หรือเปล่านะครับผมนะ ใครสนใจสูตรนะครับอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมนะครับไปขอกันได้นะคุณผู้ชมนะกติกาง่ายๆครับผมนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน ห้องกันก่อนนะคุณผู้ชมนะเปลี่ยนห้องเนาะ เปลี่ยนห้องยังไงเนาะทีนี้ทุกคน เพราะว่าจานเนี่ยก็ไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยได้มาเล่นห้อง SA นะเปลี่ยนห้องง่ายๆนะคุณผู้ชมโอเคน่าจะเป็นประมาณนี้มั้ง ให้เราเลือกเอาเลยป่ะอ๋อง่ายๆนะทุกคนผู้ชมนะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมครับเดี๋ยวเราจะมาจดสูตร6ตัวเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม โอเคครับผมครับเดี๋ยวเรานับกันเลยนะคุณผู้ชมนะ1 2 3 4 5 6โอเคนะครับผมนะแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแล้วก็ แดงแดงนะครับโอเคสูตรบอกให้เราไปที่ แดงนะครับคุณผู้ชมนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจัดแดงกันไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้พกทุนมาที่ 10K กับอีก170 บาทนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ไม้ละเท่าไหร่ดี เดินเงินไม้ละ 2K เลยแล้วกันนะครับพกทุนมาเยอะนะ ไม้แรกจานขอเดินเงินไปที่ 2K เลยแล้วกันนะครับผมนะคุณผู้ชม สูตรจะใช้กับ SA แม่นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยววัดกันดูเลยนะครับว่า6ไม้เนี่ยเราจะบวกกี่ไม้นะครับเราจะลบไปทั้งหมดกี่ไม้นะครับนะคุณผู้ชมนะ มาดิ ถ้าไม้นี้เข้านะครับจานตบหน้าตัวเอง1ทีเลยจานบอกเลยนะว่า จานเดิมพันด้วยการตบหน้า1ทีนะคุณผู้ชมนะมาดิมา ถ้าเข้าไม้นี้นะมาดิ ถ้าเข้า6ไม้กูโดนตบ6ไม้มาดิมา เอาดิ ยังไงเพื่อน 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 เฮ้ย เสมอครับน้องๆโอ้โหเกินไปมุ้ย โอ้มีคนใส่เสมอด้วยนะครับ1ต่อโอ้โห ก็ยังไปที่แดงต่ออยู่นะครับนะคุณผู้ชมนะ ยังไปที่แดงต่ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราใส่แดงกันไปต่อเลย ไปที่ 2,000 เลยนะฮะ หรือ 2K นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ เดิมพันด้วยการตบหน้าเลยนะครับไม้นี้นะคุณผู้ชมนะ6ไม้นี่นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหแต่ละคนใส่ไปที่ player นะครับผมนะ player กันหมดเลยนะครับมีจานใส่ไปที่ banker คนเดียวเลยแหละครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาจะแดงหรือน้ำเงินนะครับ มาเดี๋ยวดูกันเลยนะถ้าเข้าตบหน้าตัวเองทีนึงถ้าไม่เข้า ก็แล้วแต่สูตรเลยนะครับมาคุณผู้ชมนะ ถ้าเข้าตบหน้าทีนึงนะหมวยนะมาดิ โอ้โหเขาเปิด7แต้มแล้วคุณผู้ชม เขาเปิด7แต้มโอ้เขา ก็มาดิครับคุณผู้ชมใครสวนจานเท่ากับจนนะครับผมนะทุกคนนะเรียบร้อยทุกคนครับบวกมาทั้งหมด1ไม้นะครับคุณผู้ชมนะ มาดิ เสมอไป1ไม้นะครับถูกมา1ไม้นะคุณผู้ชมนะค่อนข้างโอเคนะครับยิ้มได้เลยเลยกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะตามสูตรไปเลยนะครับผมนะใส่ไปอีกครับผมนะที่ 2K นะครับโอ้โหตอนนี้ดึงกำไรมาใส่แล้วนะคุณผู้ชมนะได้ไม่ได้ไม้นี้จานก็เท่าทุนอยู่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่3กันนะครับผมนะไม้ที่3ของเราเนี่ย สูตรเราจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราคุณผู้ชมดูนะ มาดิ ไม้ที่เข้าจานตบหน้าอีกทีหนึ่งนะมาอีหมวยมาอยากตบหน้ากูมึงเข้ามาเลยนะหมวยนะ ขอสวยๆนะหมวยนะขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับนะถ้าจานพูดแบบคำหยาบก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยว YouTube มันปิดกั้นนะพูดเพราะๆหน่อยมันเปิดหน้าแล้วครับคุณผู้ชมนะว่าไง ว่าไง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  ว่าไงลูกโกโก้ไหมโกโก้ได้ไหม หน้าสั่นกันไปเลยครับโอ้โหมาดีครับโอ้โห สูตรเข้า SA ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้คือ แทงมันหมด3ไม้เนี่ยคือเสมอ1ไม้นะครับถูกไปอีก2ไม้นะคุณผู้ชมนะตอนนี้กำไรไปที่ 4K นะทุกคนนะครับผมนะสวยๆครับผมนะ ว้าวๆกันไปเลยนะครับผมนะสูตรก็ยังบอกให้เรานะครับอัดไปที่อะไร อัดไปที่ banker อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราตามไปที่ banker ต่อเลยนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็เป็นมังกรไหลนะคุณผู้ชมเอาดิใครอยากสวนจานก็สวนก็มาดิครับนะทุกคนนะ กำไรขอไม่ต้องแบบ1เท่าตัวก็ได้ครับขอแบบครึ่งเท่าตัวก็ได้ครับแบบครึ่งเท่าอ่ะ ครึ่งนึงอ่ะ มากำไรนิดๆหน่อยๆพอแล้วนะคุณผู้ชมนะไม่เอาเยอะนะครับผมนะ ได้กำไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับทุกคนนะอันนี้คือเล่นให้ดูเลยนะครับผมนะว่าจานสามารถเอาไปใช้กับห้อง SA ได้หรือเปล่านะครับผมนะมีคนขอมานะครับนะ มีคนขอมาบอกจานเอาไปโอ้โหเสมอมาอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหเสมอมาอีกแล้วไม่ได้ตบหน้าหนึ่งทีนะครับผมนะโอเคตอนนี้ แทงมา4ไม้นะครับถูก2ไม้นะครับเสมอไป2ไม้นะเรายังไม่ผิดสักไม้นะคุณผู้ชมนะครับผมนะ สูตรตอนนี้นะครับเขายังบอกให้เรานี่เห็นไหมเดิมพันไปที่เจ้ามืออยู่นะครับนะคุณผู้ชมนะเดิมพันไปที่เจ้ามืออยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเดิมพันไปที่เจ้ามืออีก1ไม้นะครับนะคุณผู้ชมนะไม้ที่5นะครับเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับว่าห้อง SA ของเราเนี่ยจะทำกำไรได้เหมือนห้องเซ็กซี่หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ คือช่วงนี้มีคนแบบมี FC แนะนำมาเยอะนะครับบอกว่าจานครับแบบไปลองใช้ SA ดูครับช่วงนี้ SA มันค่อนข้างที่จะแบบแจกนะครับจานอาจารย์ก็อยากจะลองดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะมาดิ จานก็ไม่ได้ว่านะจานก็อยากจะลองดูนะครับนะทุกคนนะว่าเป็นยังไงนะครับ มา มีคนสวนจานอยู่นะครับผมนะ73 บาทนะคุณผู้ชมนะครับผมเปิดหน้า3มานะครับนะน้ำเงินนะเราเปิดหน้า5นะครับขอเลข3เลข4เข้าป๊อกปันไปโอ้โหเกินไปเป้าเกินไปเป้าบางทีเฮ้ยมัน3แต้มขอ4แต้มได้ไหม ก็มาดิครับทุกคน สวนนี่คือเจ็บเลยนะเมื่อกี้นะ73 บาทนี่คือเจ็บเลยนะ จานบอกแล้วนะครับผมนะว่าอย่าสวนจานนะครับผมนะมี10 บาทสวนจานก็เสีย10 บาทนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้กำไร คือเกิดกำไรแล้วนะคุณผู้ชมนะเราได้กำไรตามเป้าแล้วนะครับเอาทุนมา 10K ตอนนี้กำไรอยู่ที่ เกือบ 6K อ่ะคุณผู้ชมนะเอาตรงๆนะแต่ไม้นี้นะครับเราจะลงไปเบาๆนะครับผมที่อะไรเอ่ยที่ player เอ้ย banker นะทุกคนนะพูดผิดนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วย ที่800 บาทพอนะครับคุณผู้ชมนะได้ไม่ได้ไม้นี้ไม่เป็นไรนะครับถือว่าจานเนี่ย ตามเป้าหมายแล้วนะครับผมนะเล่นบาคาร่าให้เล่นมีเป้าหมายนะครับเล่นได้แล้วให้รีบถอนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูไม้ที่6ของเรากันนะครับตอนนี้เราแทงถูกนะครับเราแทงมาทั้งหมด5ไม้นะคนนะเสมอ2นะครับถูกไป3ไม้นะถือว่าเจ็บๆไปนะครับผมนะอีหมวยมึงเจ็บอ่ะ ยังไงขอตบหน้าทีหนึ่งได้เปล่าเข้าเปล่าเข้าเปล่ากงคงเข้าดอกเดียวตบหน้าเลย <laughs> ก็มาดิครับคุณผู้ชมมา ใครส่วนนะมีร่วงนะครับผมนะ สวยๆครับทุกคนครับพอครับทุกคนครับ กำไรแล้วนะครับนะคุณผู้ชมนะ แทงมาทั้งหมด6ไม้นะครับถูก4ไม้นะครับเสมอ2ไม้นะครับ กำไรทำให้ดูแล้วนะครับนะทุกคนนะสนใจสูตรอยากได้สูตรนะครับผมนะสามารถทักแชททักไลน์จานมาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนะคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ